วิธีเปลี่ยนสีแชทใน ไอ จี แชทเรากับเพื่อนจะได้มีสีสันน่าเล่นมากขึ้นนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ ไอ จี กดไปที่แชททางด้านขวาบน ต่อไปนะครับให้กดเข้าไปที่แชทเพื่อนที่เราต้องการเปลี่ยนสี เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่ชื่อเพื่อนด้านบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดไปที่ธีม ต่อไปนะครับก็เลือกสีแชทหรือว่าธีมการแชทที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ลองไปเลือกทีละตัว ตัวไหนที่ชอบนะครับ และเหมาะกับเพื่อน เราก็สามารถเลือกธีมนั้นในห้องแชทเพื่อนได้นะครับอาจากตัวอย่างนะครับ เลือกเป็นธีมนี้แล้วกันเนาะ กดเลือกได้เลย เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้ลองกดย้อนกลับในหน้านี้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ พื้นหลังแชทเพื่อนก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนธีม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เรานะครับเปลี่ยนเสร็จเพื่อนที่อยู่ในห้องแชทเขาก็จะรู้นะครับว่าเราได้เปลี่ยนธีม เปลี่ยนสีในห้องแชทและห้องแชทเขานะครับก็จะเปลี่ยนธีมเป็นธีมที่เราได้เลือกไว้นะครับ โอเคครับ และในกรณีที่เรานะครับอยากจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็ใช้วิธีการเดิมเลยครับ ให้กดไปที่ชื่อเพื่อนตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดไปที่ธีม ในหน้าธีมการแชทนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง จนเจอกับธีมค่าเริ่มต้น เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เรากดเลือก เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองกดย้อนกลับในหน้านี้ แค่นี้เองนะครับ ธีมในห้องแชทหรือว่าสีแชทก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมปกติเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเปลี่ยนสีแชทเปลี่ยนธีมใน ไอ จี นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ